สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกับแมวลายนะคะ มาสรุปเลขฮานอยเลขกำลังวันนะคะ คุณผู้ชมก่อนจะเข้าไปรับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าคลิปมีประโยชน์ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแมวลายพารวยนะคุณผู้ชมขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามา ติดตามแมวลายนะคะ ก็ขอให้ร่ำรวยโชคดีไปด้วยกันฝากเตือนคุณผู้ชมนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะคะ ผิดพลาดขออภัยไม่ถูกใจก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคุณผู้ชม เรามาสรุปเลขวันนี้มาไหม อ่อมมาเลขวิ่งรูดนะคะคุณผู้ชม เลข ถ้าแมวลายไม่มานะ คุณผู้ชมไปดูคลิปย้อนหลังก็มาคลิปย้อนหลังเลยนะคุณผู้ชม สาม สี่ เจ็ด น่าเสียดายนะคะ ก็ยินดีคุณผู้ชมที่ติดตามเลขรัฐบาลนะคะ เลขออมสินนะคะ ออมสินเรามา เลขเน้นด้วยนะคะ บนล่างเลยคุณผู้ชม ก็ฝากติดตามเลขลาวพัฒนาด้วยนะคะ ลงให้แล้วนะคุณผู้ชม หกสามห้าสี่แปด เลขวันนี้นะคะ หกสามห้าสี่แปด หกสี่สี่หก สามแปดแปดสาม สามห้าห้าสาม สี่แปดแปดสี่ นะคะคุณผู้ชมสำหรับเลขในตารางวันนี้เลขเบิ้ลก็คือเลขในตารางนะคะ สามสามสี่สี่ห้าห้าหกหกแปดแปด เลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะคุณผู้ชม เลขเด่นวันนี้นะคะ เลขห้ากับเลขสาม เลขสามกับเลขห้า ห้าสามสามห้านะคะ ห้าสามห้าห้าสามแปดนะคุณผู้ชม สามห้าห้าห้าสามสามนะคะ สำหรับเลข เด่นวันนี้นะคะ ทุกช่องทางนะคะ แมวลายก็ฝากคุณผู้ชมเข้าไปติดตามด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขออมสินเลขลาวพัฒนาเลขรัฐบาลไทยเลขฮานอยรวยทุกวันนะคุณผู้ชม เลขไม่แมชก็เลขวิ่งรูดเราก็มานะคะคุณผู้ชม สำหรับเลขสามตัววันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ สาม สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สาม สี่ หก หก สี่ สาม สามสิบแปด แปด สี่ สาม สาม ห้า หก หก ห้า สาม นะคะ สาม ห้า แปด แปด ห้า สาม สาม หก แปด แปด หก สาม นะคะ คุณผู้ชม สี่ ห้า หก หก ห้า สี่ สี่ ห้า แปด แปด ห้า สี่ นะคะ ทุก Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ แมวลายขอบพระคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ คุณผู้ชม ขอให้เลขเรามา ขอให้คุณผู้ชมถูกรางวัลนะคะ คุณผู้ชมมาเรามาเริ่มต้นสรุปเลข สองตัวชุดแรกนะคะ สาม สี่ สี่ สาม สาม ห้า ห้า สาม แมวลายขอเน้นชุดนี้เลยนะคะ ชุดนี้เลย สามหกหกสาม สามแปดแปดสาม นะคะ แมวลายขอเน้น สามแปดแปดสาม นะคะ สี่ห้าห้าสี่ สี่หกหกสี่ นะคะ เลขทุกตัวมีโอกาสที่จะมานะคุณผู้ชม แมวลายก็อยากจับทุกตัวเลยนะคุณผู้ชม ก็ ก็ขอ ขอเน้น สี่หกหกสี่ นะคะ สี่แปดแปดสี่ ห้าหกหกห้า นะคะ แมวลายขอเน้น ห้าหกหกห้า นะคะ ห้าหกหกห้า นะคะ ชุดสุดท้ายนะคะ ห้าแปดแปดห้า หกแปดแปดหก นะคะ แมวลายขอเน้น หกแปดแปดหก นะคุณผู้ชม ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะ เข้าไปรับชมเลขลาวพัฒนาลงให้แล้วนะคะ เลขฮานอยเลขกำลังวันเลขออมสินเลขรัฐบาลนะคะ ทุกช่องทางที่แมวลายลงทุน ที่แมวลายลงคลิปนะคะ ก็ฝากคุณผู้ชมเข้าไปติดตามด้วยนะคะ พูดผิดเรื่อยเลยนะ คุณผู้ชมขออภัยด้วยนะคะ พูดผิดเลขถูกไม่เป็นไรนะคะ คุณผู้ชมขอให้เลขเรามานะคะ มาสรุปเลขฮานอยเฉพาะกิจนะคะ สามกับแปดนะคุณผู้ชม เลขฮานอยพิเศษนะคะ สามกับสี่นะคะคุณผู้ชม สามสี่สี่สามฮานอยเฉพาะกิจสำหรับ สี่ชุดนี้นะคะ ก็เป็นชุดงบน้อยนะคะ คุณผู้ชมก็ สามารถลงทุนได้ทุกช่องนะคะ แมวลายก็พยายามจับให้ตรงช่องนะคะ แต่บางทีเลขเขาก็ไปที่ช่องอื่นด้วยนะคะ คุณผู้ชม แต่ทั้งหมดนี้ ลงทุนได้ทั้งสี่ช่องเลยนะคะ เลขห้ากับแปดนะฮานอยปกตินะคะ ห้ากับแปดฮานอยปกติ นะคะ เลขห้ากับเลขหกนะคะฮานอย วี ไอ พี นะคุณผู้ชม สำหรับการสรุปเลขทั้งหมดนะคะแมวลายก็สรุปได้ประมาณนี้นะคุณผู้ชมเลข ฮานอยเลขกำลังวันนะคุณผู้ชม อย่าลืมนะคะฝาก subscribe ด้วยนะคะฝากติดตามทุกคลิปที่แมวลายลงด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแมวลายพารวยนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมที่เข้ามารับชมโชคดีร่ำรวยไปทุกช่องทางที่ลงทุนนะคะ ที่แมวลายลงให้นะคะ ขอบพระคุณทุกไลค์แชร์คอมเมนต์นะคะมาพบกับแมวลายใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ